จะรู้ได้ยังไงคะว่าเว็บตรงที่เล่นอยู่เป็นของจริง คำถามนี้เนี่ยมีคนถามเราเข้ามาเยอะมาก เว็บนั้นก็บอกตรง เว็บนี้ก็บอกตรง แต่ก็โดนโกงกันอยู่บ่อยครั้ง วันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาเผยความลับสุดยอดให้รู้กันนะคะ ว่าเว็บตรงจะมีเฉพาะเว็บแม่ที่เป็นเว็บหลักจากต่างประเทศเท่านั้น ส่วนเว็บทั่วๆไปตามท้องตลาดเป็นเหมือนเว็บตัวแทนเลยค่ะ คือต้องผ่านเว็บแม่หรือว่าเว็บหลักมาอีกที เราจะดูยังไงล่ะคะว่าเว็บไหนคือเว็บตรงที่แท้จริง นี่แหละค่ะ ความลับที่เราจะบอก NovaBet เว็บนี้เนี่ยตรงแท้แน่นอนค่ะ เพราะว่าเขาได้เซ็นสัญญาซื้อลิขสิทธิ์โดยตรงมาจากคาสิโน Marina Bay Sands ที่สิงคโปร์ค่ะ เป็นคาสิโนที่ใหญ่ที่สุดของเอเชีย ดังนั้นเนี่ยระบบของเว็บ NovaBet จะมาจากคาสิโนแท้ๆล้านเปอร์เซ็นต์ มั่นใจได้ในเรื่องของความซื่อตรง และความมั่นคงของเว็บไซต์ได้เลยนะคะ เล่นได้แล้วถอนได้จริง ถอนได้เต็มจำนวน ไม่เอาเปรียบผู้เล่นแน่นอนค่ะ เว็บนี้เนี่ยเขาเปิดให้บริการยาวนานกว่า ห้า ปี ไม่เคยมีประวัติเสีย มีแต่ให้กับให้ผู้เล่นมากมาย ดูได้จากโปรโมชั่นสุดพิเศษของเว็บนะคะ คืนยอดเสีย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ทุกสิ้นเดือน คืนค่าคอมสูงสุด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกค่าย กีฬาคืนค่าคอมสูงสุด ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ กิจกรรมทายผลฟุตบอลทุกสัปดาห์ กิจกรรมทายหวย แจกทองทุกสัปดาห์ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ โปรดีๆ ยังมีอีกเพียบ ถ้าอยากเป็นเศรษฐีรีบสมัครกันมาได้เลย